สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องเฮานะครับบุกบาฟ้าดงครับพี่น้องเข้ามากลางป่าอ้อยครับพี่น้องมื้อนี้งัวคุณแม่เพิ่นว่าเลี้ยงอยู่ข้างป่าอ้อยนี่แหละพี่น้องมีหลายตัวอยากเปิดราคานะครับก็เลยติดต่อไปทางบาวาที่นะครับก็เลยได้มาหาคุณแม่เพิ่นนะครับมื้อนี้มาอยู่คอกใดฟาร์มใดนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปอ่าทักความรู้จักกับคุณแม่เพิ่นนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเกินสักก่อนนะครับมื้อนี้มีงัวทองใกล้คลอดครับพี่น้องอีกจักเดือนนี่ละพี่น้องสิคลอดแล้วหรือว่ากลางเดือนนี่ก็มีแม่หนึ่งสิคลอดแล้ว ผู้เกี่ยวเข่าออกแล้วเข่าไม่หอมๆครับพี่น้องนะครับมาเอาอ่านะครับผมงัวทองใกล้คลอดไปเลี้ยงทากินน้องงัวใส่หนาหนาวครับพี่น้องต้มน้องงัวแซ่บๆครับพี่น้องช่วงหนาวๆนะครับบรรยากาศเกี่ยวเข่าไม่ยังสี่ครับพี่น้องเดี๋ยวทักทายกับคุณแม่พระเจ้าน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
แนะนำตัวจังน้อยนะครับคุณแม่
แม่อ้อมจ้ะ
แม่อ้อมนะครับผมคอกของคุณแม่นี่อยู่บ้านไหนก่อนแม่
หนองพักแวนตำบลโพธิ์ทองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดฮะนี่ค่ะ
อ่าบ้านหนองพักแวนตำบลโพธิ์ทองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องก็แทบจะสุดเขตเสลภูมิครับพี่น้องขึ้นมาติดกับอำเภอใดก็ครับ
อำเภอหนองพอกค่ะต่อเขตหนองพอก
หนองพอกเลยเนาะ อ่าสุดเขต ต่อเขตหนองพอกพอดีครับพี่น้องนะครับผู้ใดบ่อยู่ไกลแถวนี้นะครับเบิ่งคลิปแล้วอยากได้งัวทองไก่คอดไปเลี้ยงเดี๋ยวอ่าให้คุณแม่เพิ่นพาเบิ่งเล็กน้อยนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวต้นคลิปฝากเบอร์โทรไว้จักหน่อยนะครับแม่เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
เก้าสามสองหนึ่ง
เก้าสามสองหนึ่งเบอร์โทรแม่อ้อมเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
อ่าเล่นไลน์เบอร์นี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ก็ add ไลน์มาเบอร์นี้ล่ะพี่น้องแม่มีเฟซบุ๊กบ่ครับ
มีอยู่ค่ะ
ซื้อวางได้ครับเฟซแม่
อ้อมศรีจันทร์ค่ะ
อ้อมสีจันทร์เด้อครับพี่น้องภาษาไทยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เอามาเบิ่งงัวแม่ที่แรกครับพี่น้องนะครับผมเกินไว้แล้วว่าไผอยากได้งัวทองใกล้คลอดครับพี่น้องโตดีเลยครับพี่น้อง <coughs> คลอดวันที่เท่าไหร่แม่ ตามใบคือกำหนดคลอดวันที่อ่าสิบอ่าเท่าไหร่ก็ครับสิบ
สิบห้าพฤศจิกา
สิบห้าพฤศจิกาหกห้าครับพี่น้องกำหนดคลอดนะครับมือผสมกับยี่สิบห้าเดือนมกราหกห้าเด้อพี่น้องนะครับแดงใบเล่ เอส ซี บาร์ศูนย์ห้าศูนย์ครับพี่น้องในท้องเพิ่นนะครับลูกที่ไหนนะครับค่าท้อง
ลูกสามอยู่ค่ะ
สามค่าท้องเนาะครับเนาะ
แม่นตัวที่สามค่ะ
ลูกสามค่าท้องเด้อครับพี่น้องนะครับ คลอดวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี่ครับพี่น้องน่าจะเป็นอาทิตย์หน้ากับอาทิตย์กว่าๆเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
กำหนดคลอดนะครับ
นมกำลังตึงแล้ว
อ่านมตึงแล้วครับพี่น้องเบิ้งครับพี่น้องตึงแล้วนะครับนมตึงแล้วส่วนสูงร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบห้าบวกค่ะ
สี่สิบห้าบวกครับพี่น้องนะเป็นงัวที่มีโครงสร้างใหญ่ครับพี่น้องโบดเข้มนะครับลูกกระทบ ติดโบดเต็มใบเลยครับพี่น้องโบดเต็มใบเลยนะครับผมขอบตานะครับคลิปหู ดำนะครับอันนี้คือโครงสร้างถือว่ามาดีหนาลึกเลยครับพี่น้องติดทองกับแดงใบเล่เนาะ เอสซี
ค่ะ
บาร์ ศูนย์ห้าศูนย์ของมงคลฟาร์ม นะครับผมฟังราคาแม่ที่แรกนี่ครับคุณแม่เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
หกหมื่นห้าพันค่ะ
หกหมื่นห้าราคานี่ฟังบ่ผิดเลยครับพี่น้องหกหมื่นห้าราคานี่ต้องต่อรองได้อีกต่อลงมาอีกครับพี่น้อง
ค่ะต่อได้ค่ะ
ได้งัวแม่ท้องคลอดวันที่สิบห้านี่บ่ต้องเอาไปเลี้ยงโดนบ่ต้องไปติดต่อกับหมอมาให้ผสมเสียเวลาครับพี่น้องอันนี้คุณแม่เพิ่นเลี้ยงมาให้ใกล้คลอดเลยนะครับผมหายากนะคนสิมาขายงัวคลอดวันที่สิบห้านี่ให้คนไปเลี้ยงนะครับผมได้กินน่องใส่เกี่ยวเขาไม่นี่ล่ะพี่น้องนะครับผมฝ่าวเทิมมาเลยนะครับผมรถทรงกะมีนะครับวันที่สิบห้าเดือนบวกลบสิบถึงยี่สิบมื้องัวคลอดครับพี่น้องนะครับผมบวกลบนะครับเฮาคิดไว้หกหมื่นห้าต่อรองไหนน้องแม่เนาะ
ค่ะ
ตำหนิมีบ่ครับแม่นี่
บ่ค่ะ
แม่นี่บ่มีตำหนิเด้อพี่น้องเอาเปิดหัวมาแม่แรกก็เจอของดีแล้วพี่น้องนะครับผมสำหรับมือใหม่หาแบบนี้เราไปเลี้ยง
แต่ว่ามีนมติ่งหน่อยหนึงพันสิว่าบ่บ่อันนี้
เลี้ยง เป็นติงใหญ่บ่แม่หรือเป็นเม็ดข้าวโพด
ติ่ง นี่นี่เป็นอันพอเป็นอันนี่ละหน่อยหนึงนี่
อ่าเป็นเม็ดข้าวโพดครับพี่น้องนะครับอ่าเป็นน้อยๆซ้ำเม็ดข้าวโพดนะครับผม
แม่น จ้ะ
เอานะครับผมเอาว่ามีผลดอกครับซ้ำนั่นนึงนะครับ เอาซ้ำเม็ดข้าวโพดนี่นะครับผม อ่าบ่ใหญ่ครับพี่น้องนะครับบ่มีผลเพราะว่าหัวอื่นกับปกติเอาตัวที่สองแม่นี่เนาะแม่เนาะเอาเอาลูกขึ้นไปตรงไหนเร็ว
จ้ะ
อันนี้กับแม่ท้องคือกัน
ค่ะ
จักเดือนละแม่ในท้อง
อันนี้สี่เดือนแล้วค่ะ
อันนี้ท้องสี่เดือนเนาะแม่เนาะอ่าท้องสี่เดือนนะครับพี่น้องตัวนี้ท้องปอเช่นะครับผมปอเช่ สามสองสามนะครับขององค์อาจฟาร์มใบหลอดมีครบ ผสมวันที่หนึ่งอ่ากข้อหกห้าครับพี่น้องเดือนเจ็ดนะครับเดือนนี้เดือนสิบเอ็ดกับเขาสี่เดือนแล้วเนาะแม่เนาะ
สี่เดือน
อ่าสี่เดือนประกันท้องให้ท้องที่เท่าไรค่าท้องครับ
ท้องที่สองค่ะ
สองค่าท้องนะครับพี่น้องร้อยสี่สิบเท่าไรครับส่วนสูง
ร้อยสี่สิบสองบวกอยู่ค่ะ
อ่าร้อยสี่สิบสองบวกครับพี่น้องตัวนี้ได้ยาวดีนะครับผม เอาชีดกับทับดีนะครับ เอาตัวนี้ประกันทองงวดทุกตัวของคุณแม่มีอ่าตัวเศร้าให้เบิร์ดเนาะแม่เนาะ
ตัว ตัวท้องทุกตัวแล้วค่ะ
อ่าตัวนี้มีตำหนิมังไดบ่แม่แม่ที่สองนี่
บ่ค่ะมีอันเสียกินดังน้อยนึงค่ะ
อ่ามีเสือกกินดังครับพี่น้องให้เบิ้งนะครับอ่าเสือกกินดัง
ค่ะ
นะครับก็คือเสือกอ่านะครับเพิ่นพันอ่าเป็นร่องเข้าไปเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่าอย่างอื่นกับบ่มี
ค่ะรับประกัน
ตัวนี้ติดทองกับปอเช่เด้อพี่น้อง
ค่ะนม
ฟังราคานะครับ เปิดไว้
ห้าหมื่นเจ็ดพันค่ะ
ห้าหมื่นเจ็ดพันต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับหัวนมซีหัวบ่มีติงนะครับผมท้ายกว้างง่ายดีนะครับผมเอาต่อไปแม่ที่สามครับพี่น้อง สำหรับผู้ว่าตัวแรก นะครับผมไก่ขวาดคือกันตัวนี้กับว่าได้ตั้งกันเลยนะครับตัวนี้ท้องจะเข้าเก้าเดือนแล้วนะแม่เนาะ
ล้น ค่ะ
เก้าเดือนท้องก็พอ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับพี่น้อง
เค เอฟสามหนึ่ง
เอามีภาพคลิปอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อยมีลายเส้นหมอพร้อมนะครับตรวจท้องแม่แดงท้องพ่อ เค เอฟ สามหนึ่ง ผลตรวจท้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับงัวแม่อ้อมครับพี่น้องนี่เอกสารติดใส่ใบผสมโอ้หมอคนนี้เพิ่นเครียดดีนะครับพี่น้องหมอซื้อวางได้หรอครับนี่
หมอจับไป
หมอจอบครับพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องหมอมือใหม่ต้องจังสี่เลยครับเอ่อนะครับให้เกษตรกรเฮามือใหม่เพิ่นได้สบายใจ ตรวจท้องแล้วเพิ่นปิ้นฮอดอันคลิปตรวจท้องให้นะครับผมอ่าก็ต้องขอบคุณหมอหลายๆนะครับเฮ็ดให้ผู้ซื้อผู้ขายได้มีความเชื่อใจนะครับมีลายเส้นหมอนะครับท้องร้อยเปอร์เซ็นต์มีคลิปพร้อมว่าได้ใจครับหมอจอบฝากไว้ครับพี่น้องทางศรีละภูมิเอาตัวนี้นะครับคลอดเดือนได้ก็แม่ ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดพฤศจิก
พ่อย่อปลายเดือนนี่ครับพี่น้องคลอดปลายเดือนนี่นะครับผมเป็นแม่หัวโลนธรรมชาตินะครับลูกผสมบรามันหูสั่นด้วยครับพี่น้องเบิ้งนะครับผมอ่ะนะครับผมผู้มักลูกผสมบรามันครับพี่น้องเอาหูสั่นๆบ่มักสายกระทบตรงแม่นี่เลยนะครับแล้วได้พันธุกรรมหัวโลนธรรมชาติครับพี่น้องหลุนธรรมชาติเลย
ให้ให้ลูกเก่งทุกตัวด้วยจ้ะ
ให้ลูกดีทุกตัวแม่
แม่น
ลูกที่ใดค่าทองผมอยู่ตอนนี้
ลูกที่สองค่ะ
สองค่าทองคลอดปลายเดือนนี้นะครับได้งัวน้อยยางน้ำกลนแม่อีกปลายเดือนนี้ละพี่น้องหลายปันไดครับแม่บัดนี้เปิดไว้
ค่ะ อันนี้เปิดหกหมื่นเก้าพันค่ะ
หกหมื่นเก้าต่อรองไหนนะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่าหกสิบเก้านะครับแม่ที่แรกกระท้องสีขวดก็หกสิบห้าเนาะ
ค่ะ
เอาสองตัวลองเทียบเบิ้งหรือสิเอาสองตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับเอาไปเลี้ยงอีกสิ้นเดือนพฤศจิกามีว่าหน่อยสองตัวซื้อสองได้ไปสี่เลยนะครับผมสุดคุ้มครับพี่น้องราคานี่ต่อรองทุกตัวเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เอาต่อไปเป็นแม่ลูกนะครับแม่ขาวโบดอ่าลูกก็เป็นออกทรงเขาเรียกอย่างไงนะครับผมแฟนซี่ครับพี่น้องนะครับงัวแฟนซี่นะครับนี่ครับพี่น้องลูกได้จักเดือนแล้วแม่นี่
ลูกเพิ่งได้หกเดือนค่ะ
ลูกหกเดือนนะครับลูกที่ไหนเพิ่นครับนี่
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกครับพี่น้องเอาแฟนซี่ด้วยครับพี่น้องอ่าสาวน้อยลูกอ่าพ่อใดพ่อแม่มีหลอดบ่เอานะครับผมขันว่ามีใบมีหลอดเฮาก็เว้ากันไปว่า
บ่มี ก็ของที่มอดไป ค่ะ
อ่าบ่มีใบมีหลอดแต่เป็นอ่าเจ้าของเก่าว่าผสมหลอดอยู่เนาะ
จ้าผสมหลอดค่ะ
เอกสารบ่มีเป็นงัวแม่สาวนะครับจักเดือนก็แม่ลูกสาวเพิ่นนี่
หกเดือนค่ะ
หกเดือนนะครับกับแม่เพิ่นแม่ทับอีกไหมแม่
ยังอยู่ค่ะ
แม่บ่ได้ทับนะครับผมแม่สูงร้อยสี่สิบห้าอายุเนาะแม่เนาะ
แม่ค่ะร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ค่ะ
อ่าเป็นขาวโบดคู่นี้เปิดไลฟ์ไปไหนครับแม่
เจ็ดหมื่นเก้าค่ะ
เจ็ดสิบเก้าต่อรองได้
ต่อรองได้ค่ะ
เอาลูกตัวเมียเด้อพี่น้องนะครับผมไผมักสไตล์แฟนซี่แต่ว่าเรื่องตนโตเนื้อหนังดีครับพี่น้องนะครับเนื้อหนังดีแม่เพิ่นกะโครงสร้างดีครับพี่น้องแล้วก็โบดออกกระทบปลายหูเพียงปากพอดีร้อยสี่สิบห้าบวกแน่นอนนะครับแม่เพิ่น
ค่ะ
ย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับแม่เปิดไว้
เจ็ดหมื่นเก้าพันค่ะ
เจ็ดหมื่นเก้าต่อรองได้ครับพี่น้องคู่นี้นะครับแม่กะจังไรกับพ่อผสมแล้วล่ะนะผมเบิ่งอายุลูกแล้ว
กำลังสิเริ่มมีอาการแล้วค่ะ
ครับผมเอาต่อไปนะครับเป็นแม่ท้องบ่แม่ตัวต่อไป
แม่ท้อง
อันนี้แม่ท้องนะครับผมติดท้องเรียบร้อย
ตรวจท้องแล้วค่ะ
ตรวจเรียบร้อยแล้วเนาะ
ตรวจเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ตัวนี้
เอานะครับผมตรวจท้องเรียบร้อยด้วยครับพี่น้อง
เค เอฟสามหนึ่ง
นะครับเค เอฟ สามหนึ่งนะครับใบหลอดครบผสมวันที่สิบสามกคหก
สิบแปดค่ะ
อ๋อสิบแปดกคหกห้าครับพี่น้องนะครับผมเอานะครับ นี่นะครับผมโอ้หมอก็ได้ใจครับเขียนว่าซ่อมเอาว่าท่านนะครับผมใกล้คลอดแล้วนะครับ
สี่เดือน
นะครับมือคลอดก็เขียนว่าซ่อมเอานะครับอ้าหมอนี่ก็ อารมณ์อินดี้อีหลีนะครับผม เอาท้องที่ใดในท้องบัดนี้แม่
ท้องสองค่ะ
ท้องที่สองค่าท้องเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ร้อยห้าสิบตัวใดส่วนสูงเพิ่น
ร้อยห้าสิบเจ็ดบวกอยู่ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบวกอยู่ครับพี่น้องนะครับ เอานะครับเบิ่ง รอบๆตัว
รับประกันขาทุกขาถอน
อ่าทกถอนบ่มีเนาะแม่เนาะอ่านมบ่ติงอ่านะครับดูกสวงบ่สุดนะครับเอาเบิ่นเฮาสี่โค้งบ่สุด
ค่ะ
นะครับหนาบ่แดนหางบ่ดอกนะครับอันนี้ประกันท้องให้เพิ่นนะครับนับเดือนอะไรจักเดือนก่อนแม่
ค่ะ สี่เดือนค่ะนี่เดือนที่สี่ค่ะ
สี่เดือนประกันให้ได้เด้อครับพี่น้องลูกกระทบปลายหูเพียงปากพอดี นะครับหลายไปไหนครับแม่ท้องตัวนี้
เปิดไว้แปดหมื่นเจ็ดพันค่ะ
แปดหมื่นเจ็ดครับพี่น้องท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง ตรวจคลิปแล้วมีคลิปอันตราซาวด์หมอเส้นให้เรียบร้อยเอาต่อไปเป็นแม่สาวนะครับตัวสุดท้ายนะครับแม่สาวนะครับลูกกระทบ ลูกสาวพอได้เหรอครับแม่นี่
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งค่ะมีใบมีหลอดมีให้อยู่
ลูกสาวเค เอฟสามหนึ่ง นะครับผมใบหลอดมีครบ นะครับเอาไปตี F ได้ด้วยครับพี่น้องนับ เอฟ หนึ่ง ได้เลยเพราะแม่ผมว่าจะจด เค เอฟ สามหนึ่ง ใบหลอดมีครบนะครับเกิดเดือน อ่าสิบสามอ่าสิบห้าศูนย์เจ็ดหกสี่ นะครับผมกับปีกับอีกจักเดือนแม่
สามเดือนค่ะ
ปีกับอีกสามเดือนแต่ว่าส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้ามีแน่นอนครับพี่น้อง
ร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ดอก
อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับตัวนี้ออกกระทบ
ไล่ออกมาจน
ดูกง่ายครับพี่น้องนะครับผมโครงสร้างใหญ่ไผหานะครับโครงสร้างใหญ่สิไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์บ่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นจูงออกมาอย่างให้เบิ่งชีดก็ดีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อ่านมมีติงบ่แม่
บ่ค่ะ
นมบ่มีติงนะครับเอาดูกใหญ่ดีเอาจูงวนมาทางพี่พ่อ นะครับให้พ่อเรายางจูง วนให้เบิ่งนะครับแม่สาว
ดึงอันนั้นจุนั่นนี่มา
นะครับ
เออ
อายุสิบ
หยุดหยุด
สามเดือนเนาะพ่อแม่เนาะ
จ้ะ
อ่าสิบสามเดือน
สิบห้าเดือน
อ๋อสิบห้าเดือนนะครับลูกสาว
ปีปีสามเดือน
เค เอฟ สามหนึ่ง ปีครับอีกสามเดือนนะครับเอาสิบสองบวกสามสิบห้าเดือนหลายไปไหนล่ะแม่บัดนี้แม่สาว
เปิดไว้หกหมื่นเก้าพันค่ะ
หกหมื่นเก้าต่อรองได้เด้อครับพี่น้องลูกสาว
ค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเกิดจากแม่กระทบแม่เพื่อนฮอดร้อยห้าสิบบ่
ร้อยหกสิบอยู่ค่ะ
แม่ร้อยหกสิบขึ้นนะครับพี่น้องแม่ของสาวน้อยตัวนี้นะครับผมแม่เพิ่นก็น่าจะแบ่งออกไปแล้วเหลือแต่ลูกนะครับ ราคานี่ยังต่อได้อีกหลายนะแม่เนาะ
ค่ะ
รถรับส่งได้แม่บัดนี้หาให้ได้บ่
รถ ได้อยู่ค่ะส่งฟรีร้อยโลค่ะ
เอา อ่าร้อยโลส่งให้ฮอดคอกฮอดฟาร์มฟรีเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยกิโลนะครับมาเบิ่งตัวจริงได้บ้านหนองพักแวนตำบล
โพทอง
โพทองอำเภอศรีละภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมหรือโทรมาหาเบอร์โทรแม่อ้อมเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
เก้าสามสองหนึ่ง
เก้าสามสองหนึ่ง แอดไลน์มาเบอร์นี้ก็เลยได้ครับพี่น้องนะครับผมผู้สนใจหางัวไปเลี้ยงผมมักแม่ท้องแก่ๆนี่แหละพี่น้องนะครับเอาไปเลี้ยงข้าวเดียวนะครับผมได้ผลผลิตออกมานะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อแล้วก็แม่อ้อมไม่หลายนะครับให้เป็นสื่อกลางมานำเสนอนะครับงัวดีมีคุณภาพกลางป่าอ้อยนะครับงัวอยู่นี่เลี้ยงด้วยใจนะครับผม นะครับออกแข้งเกี่ยวหญ้าแต่ละมือแต่ละเว้นนะครับผมราคาที่ห้องไปเป็นราคาพ่อแบ่งกันไปเลี้ยงยังต่อรองได้อีกนะครับอยากให้ได้ของดีนะแม่ออมไปเลี้ยงก็ฝากทักทายเพิ่นมาจักหน่อยเด้อครับพี่น้องนะครับผมคือกล้าขายงัวใกล้สิคลอดเดือนปลายเดือนต้นกลางเดือนนี่แล้วก็ถือว่าเราได้ใจอยู่ก็ยอมรับเราอยู่ครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็จากลาพี่น้องมาเท่านี้ขอบคุณแม่ออมหลายครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ